สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเซอร์ไพรซ์แอฟเปิดหนุ่มคนใหม่ด้วยตัวเองหลังโดนทายจะรักแบบซ่อนเร้นเป็นโสดมาได้พักใหญ่สำหรับสาวแอฟ ทักษอรจนล่าสุดลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เริ่มโตเป็นสาวและออกปากเชียร์อยากให้คุณแม่มีคนดูแลหัวใจสักทีรวมทั้งในรายการสามแซ่บเทปล่าสุดหมอลักษณ์ราชสีห์ยังทำนายทายทักว่าดวงของสาวแอฟจะมีความรักแบบซ่อนเร้นจะปังสุดยอดหลังจาก ยี่สิบเก้า มีนาคมจะมีคนรุกทำเอาใครต่อใครสงสัยกันใหญ่ว่าหนุ่มคนนั้นคือใครกันหนอล่าสุดเจ้าตัวก็ขอขยี้ด้วยตัวเองกับการเซอร์ไพรส์เปิดตัวคนในความลับผ่าน ไอ จี ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนสามีมโนแห่งชาติของสาวๆภาคพื้นเอเชียหนุ่มกงยูสุดหล่อนั่นเองโดยแอฟได้โพสต์ ไอ จี ระบุแคปชั่นว่าเอ๊ะหรือจะเป็นคนนี้คะที่อาจารย์ลักษณ์ทำนายคนซ้ายนะคะฟันธง แฮชแท็ก เอช ซี โอ Box แฮชแท็กสหมงคลฟิล์มงานนี้เล่นเอาสาวๆแห่แตกเบรกกันใหญ่เช่นถึงจะเป็นพี่แอฟก็ไม่ได้ค่ะสามีแห่งชาติฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าแม่ขาแม่ต้องตบตีกับสาวทั้งภาคพื้นเอเชียอีกท่านบอกว่าถึงพี่จะรักน้องแอฟแค่ไหนแต่ถ้าหนูจะพรากกงยูไปพี่ไม่ยอมเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณครับ